วัสดีครับพี่น้องครับ รับมาเมนูไม่แล้ว ไข่ยัดไส้นะครับมากินข้าวด้วยกันครับ วันนี้ต้องฝึกทำบ่อยๆครับจะได้ทำชำนาญครับ วันนี้ทำไปสี่จานจานที่ที่สวยสุดนี่จานนี่จานที่สอง อือหือ มันจำมาก อือหือ วันนี้เครื่องปรุงครบ ไปซื้อในตลาดมาเลย อืม ไส้แน่นๆ อือตกใจวัยรุ่นเลย จำมาครับ ซอสมะเขือเทศด้วย อือหือ อันนี้หลัดหลัดบนซอสพริก ข้างในไส้เครื่องปรุงซอสมะเขือเทศ มันจะเข้ากันเข้ากัน แต่เมนูนี้อร่อยไม่อร่อยอยู่แต่ปัจจัยมัน ไส้มันข้างใน อืม อืม อืมหมดนี่มากินกันแล้วอืม วันนี้กินอยู่นอกบ้าน
อร่อยไหมอ้วน
ฉ่ำมากอร่อยมาก
กินผักเยอะๆ
อืม กินจนหน้าเป็นแตงกวาแล้วเนี่ย
<laughs> กินแต่แตงกวา
<laughs> ผักอื่นกินไม่ค่อยเป็น อื้อหือ อร่อยจุกใจ พี่น้องลองทำดูนะ แต่ว่าเวลาทำไข่ เปิดไฟเบาๆอุ่นกระทะให้ร้อนแล้วก็ดับไฟไปเลย ใส่น้ำมันแค่นิดเดียว โรยตัว เซ็ตไอ้ไก่มันเซ็ตตัวไอ้แข็งๆนิดนึง บางๆ อื้อหือ หมดของจริง เอาครับพี่น้องเออ ลองลองทำกินดูครับไม่มีพิษไม่มีทุก ทำครั้งแรกก็งงๆแล้วน้อย ตบกันไม่กินนานนะครับครับสวัสดีครับ